พี่ให้เงินร้อยหนึ่งครับ หาของที่ใกล้เคียงกับราคาหนึ่งร้อยมากที่สุดในเซเว่นแต่ว่าต้องแข่งนะ
แข่งกับใครคะ
นี่ไงทีมงานพี่เองถ้าเขาหาได้ใกล้เคียงกว่าไอ้หนึ่งร้อยเนี้ยเราต้องจ่ายเองแต่ถ้าเราชนะเอาไปเลยห้าร้อย
ได้
เออแต่มีเวลาหาแค่สามสิบวินะ
แล้วผมชนะก็ได้ห้าร้อยเหมือนกันใช่ไหม
ได้
มันจะมีอะไรร้อยหนึ่งพอดีเป๊ะปะ
ไม่รู้จะเอาอะไรเลยอ่ะของเล่นของใช้มันก็ไม่ถูกใจไง
ผมว่าผมจะซื้อของเล่นไงผมอยากได้อันเนี้ยนี่มีไอรอนแมนด้วย
มันก็เกินมาห้าเก้านะ
โอ้ย
หาช็อกโกแลตไหมช็อกโกแลตช็อกโกแลต
นี่ก็ได้วะ Transformer จีน
มีไหมได้แล้วได้แล้วได้แล้วแต่ตังค์แต่ตังค์ได้แล้วนะคะ
ซื้ออะไรกันมา
Transformer แปดสิบเก้าบาท
อันนี้คือสนใจการแข่งขันแล้วเนาะ
สนใจ
สนใจแย่เลยห่างกันสิบเอ็ดบาทครับถ้าเราซื้อของที่ราคาใกล้กว่าสิบเอ็ดบาทได้ยังไงก็ชนะ
รู้สึก
โปโกโล
ไอ้ปกติมันอันละสามสิบห้าไม่ใช่เหรอนี่สามห้าสามห้าสามห้านี่รวมกันนี่ร้อยห้าบาทแล้ว
อ้าวเกินร้อยนี่
ปกติมันก็ร้อยห้าบาทจริง แต่ว่าสามอันหนึ่งแพ็คเนี่ยเหลือแค่เก้าสิบห้าบาท
อ๋อ
มันมีวิธีนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย
แต่นี่นับเป็นหนึ่งรายการเนาะเพราะว่าติดทีเดียวกัน
เออ
ก็ก็ติดทีเดียวเหมือนกันสรุปผลเลยน้องผู้หญิงชนะเองแพ้
เออรู้แล้ว
ไอ้ร้อยบาทเอาคืนมาด้วย
มาติดไว้ก่อน
หักเงินเดือนเนาะอ่านี่ครับชัยชนะเป็นของเราฝากไว้ให้พี่หน่อย
ขอบคุณค่ะ
เป็นฟูน้ำตาลตก
ก็เติมน้ำตาลดิ
เอ้ยเอามาเลยมา ไปกินโปโกโล
ทุกคนอย่าลืมรีบไปซื้อนะครับตอนนี้มีโปรอยู่นะแพ็คสามชิ้นเก้าสิบห้าบาทคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอร่อยปะล่ะ
อร่อย
หายน้ำตาลตกยัง
อืม
คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง
โคตรอร่อยอ่ะ
J E X U N G underscore ค่ะ